ตื่นเช้ามาในวันหยุดเริ่มออกเดินทางกันเลยระหว่างทางเมฆก็สวยเลยถ่ายเมฆไว้หน่อย
ระหว่าง
แล้ววันนี้อากาศดีฝนไม่ตกจ้ะนั่งรถจ้านั่งรถชิวๆสักพักหนึ่งแวะกินกาแฟหน่อยก่อนจะเดินทางต่อ แล้วก็มาถึงจ้ากรุงเทพความวุ่นวายของกรุงเทพนะคะ ก็คือรถเยอะมาก และตอนนี้ก็ถึงที่หมายแล้วจ้าวัดแขกสีลม ก็เป็นวัดที่ขึ้นชื่อนะคะ ใครก็มาขออะไรก็สำเร็จนะคะ เราก็มาบ้างข้างนอกนะคะ
นะ
สวยแบบนี้เลยจ้ะไม่ได้ถ่ายบรรยากาศข้างในนะคะ
ไม่
ข้างในห้ามถ่ายแล้วก็เดินผ่านมาก็เจออาม้าเบเกอรี่เดินผ่านแล้วมันหอมมากทุกคนแล้วคนเข้าคิวเยอะมาก อดใจไม่ไหวต้องสั่งกลับบ้านเหมือนกันกดบัตรคิวแล้วก็รอสั่งตามคิวแล้วเราก็แวบมาแม่น้ำบางปะกงจ้ามากินที่คุ้นเคยนะคะ
ต้อง มุมข้าว
ก็คือร้านแพเคียงน้ำนั่นเอง วันที่ไปคืออากาศดีมากอาหารจานแรกมาแล้วจ้าหลนปูจ้าข้าวสวยร้อนๆไปก็คือใบเหลียงผัดไข่ไปเมนูข้าวบ้างนะจ๊ะข้าวผัดปูค่ะข้าวผัดปูยักษ์ก็คือหน้าตาแบบนี้ต่อด้วยปูผัดผงกะหรี่แล้วมาร้านนี้ก็คือต้องสั่งกุ้งเผาจ้าทุกคนก็คือได้เหมือนกันรสชาติดีขอของแซ่บๆบ้างอันนี้ยำสามไข่นะคะท้องแล้วก็มีมุมให้เด็กๆนั่งเล่นนั่งชิลนะคะอันคะ
อา กินกับ ถัด ต่อ จ้ะ อิ่ม เป็นไง
one day trip ของพวกเราก็คือใช้เวลาคุ้มค่าแล้วเปิดดูยามเหงาค่ะทุกคน เหงาจริงๆไหม ทุกคนไปดู ยามเหงาๆจ้าบาย